สวัสดีครับ รถดีอยากขายนะครับ เราเป็นโบรชัวร์รถยนต์มือสองนะครับ ที่ทำหน้าที่ให้กับคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพดีๆ สักคันนะครับผม มาเรามาเลือกชมเลือกดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีรถสวยๆนะครับ ใหม่ๆเลยนะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสอง นะ ตัวนี้สวยทั้งคันนะครับ สวยหน้าสวยหลังนะครับ สวยข้างนะครับ คันนี้รับประกันเลยว่าไม่มีนะครับ ชนหนักนะครับพลิกคว่ำนะครับ จมน้ำคันนี้เราสามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ได้ตามกฎหมายนะครับ มาดูด้านหน้าก่อนนิดนึงครับ กลับมาดูด้านหน้านิดนึงน้องอูน้องอูเราเป็นตากล้องสุดหล่อนะอ่ะ กระจังหน้านะครับโฉมนี้เป็นกระจังหน้าใหญ่นะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มี ยี่ห้อโตโยต้าอยู่ตรงกลางขนาดใหญ่ด้วยนะอ่ะมาในส่วนของข้างล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าครับมีไฟนะ อ่าด้านหน้ามีโคมไฟขนาดใหญ่นะครับ โอเคมาค่อยๆเลื่อนมาน้องโอมีสเกิร์ตด้วยนะสเกิร์ตคันนี้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินสเกิร์ตรอบคัน โอเคตัวนี้ AIRBAG สี่ใบนะครับแล้วก็เบรกเป็นเบรก ABS นะครับแล้วก็ระบบเบรกรถคันนี้เป็นระบบเบรกเบรกคู่หน้าเป็นดิสเบรกเบรกคู่หลังเป็นดิสเบรกหน้า ก็สรุปก็คือว่าเบรกก็คือเป็นหน้าดิสหลังก็เป็นดิสนะครับส่วนยางรถคันนี้เป็นยางขอบสิบหกนะอ่ะน้องอูค่อยๆสไลด์มาครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะและกระจกมองข้างที่สำคัญคือมีไฟเลี้ยวด้วยน้องอูซูมใกล้ๆให้เห็นสภาพนิดนึงครับ เราอยากให้เห็นสภาพนิดนึงนะครับสภาพของรถมือสองของที่นี่นะครับเราบอกเลยว่าเป็นสภาพรถยนต์มือสองที่ไว้ใจได้นะครับ อ่ะค่อยๆสไลด์มาน้องอูที่จับเป็นที่จับโครเมียมนะครับ ทั้งสี่ด้านนะเป็นที่จับจากโรงงานนะครับแม็กแม็กนี่เป็นแม็กชุดเดิมจากโรงงานนะครับอ่ะน้องอูให้ดูลายแม็กนิดนึงรถคันนี้เป็นยางขอบสิบหกแม็กสิบหกนะหน้าหลังเป็นดิสเบรกนะครับแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆเลยนะ อ่าอ่ะสไลด์ครับสไลด์ไปต่อน้องอูไปดูที่ด้านหลังนิดนึงครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับเป็น Camry รุ่นพิมพ์นิยมสวยนะครับสวยทั้งคันรถคันนี้รับประกันนะครับไม่มี จมน้ำนะครับพลิกคว่ำโอนได้ตามกฎหมายนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในของรถคันนี้กันนิดนึงเดี๋ยวเราอ่ะดูด้านหลังนิดนึงอ่ะ อ่ะน้องอูซูมด้านหลังนิดนึงครับ อ่ะดูด้านหลังก่อนด้านหลังของตัวนี้นะครับรถคันนี้ลงแก๊สมานะ อ่าลงเป็นแก๊ส Lpg มานะเป็นสองระบบนะครับใช้ได้ทั้งน้ำมันนะครับแล้วก็ได้ทั้งแก๊ส Lpg นะครับอ่าเรามาดูด้านล่างนิดนึง อ่ารถคันนี้นะครับ อ่าในส่วนของยางอ่ะน้องโอซูมนิดนึงยางและอุปกรณ์นะครับในการเปลี่ยนยางก็คือมียางมีแม่แรงนะครับมีกุญแจมีทุกอย่างครบนะรถคันนี้ไม่เคยเข้าหลังมานะครับอ่ะดูนี้นิดนึงดูสันนิดนึง อ่าสันนะครับสันด้านข้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงนะอ่ะดูนิดนึงว่ารถคันนี้อ่ะดูซูมใกล้ๆหัวน็อตเป็นยังไงครับ หัวน็อตเคยอ่าหัวน็อตรถคันนี้เห็นไหมฮะ ยึดน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดนะเดิมๆนะครับ อ่าด้านหลังด้านหลังวางกระเป๋าเอกสารได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอปิดนะนิดนึง อ่า อ่ะน้องอู่ซูมด้านหลังนิดนึงตรงนี้มีตัวสปอยเลอร์นะครับแต่งนะสวยๆแล้วก็ไฟเป็นลักษณะไฟแยกนะครับโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีน้ำน้ำหรือไอน้ำอยู่ข้างในนะครับผมแล้วตรงนี้ มีคิ้วขนาดใหญ่เป็นโครเมียมนะครับตัดเพื่อทำให้ดูมีความหรูหรานะครับผม อ่ะสำคัญเลยคันนี้มีสเกิร์ตด้านล่างแล้วก็ปลายท่อน้องอู่ซูมปลายท่อนิดนึงรถคันนี้แต่งมานิดนึงนะครับปลายท่อเป็นปลายท่อโครเมียมขนาดใหญ่นะ อ่าอ่ะ เรามาดูด้านข้างนี้ด้านขวานะครับด้านขวาอ่ะซูมซูมสีหน่อยครับซูมใกล้ๆนะครับดูสีรถคันนี้สีเดิมนะครับผมสวยนะ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็อ่าน้องอู่อ่ะซูมซูมในนิดนึงครับอ่า อ่านี้คือด้านในของรถนะเป็น ด้านในหรูนะครับด้วยความเป็น Camry นะตัวนี้ สองจุดศูนย์ จี สองพันสิบสอง นะตัวนี้นะครับผมสวยนะครับสวยทั้งคันนะด้านในครับ เบาะนะครับเบาะหนังนะพวงมาลัยเป็น multifunction น้องอู่ซูมพวงมาลัยนิดนึงพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแบบ multifunction นะ อ่า รถคันนี้นะครับเป็น Lpg นะครับแล้วก็เป็นเชื้อเพลิงเบนซินประกอบนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับความหรูหราของ Camry ไม่ต้องพูดถึงอ่ะดูดูด้านนอกดูด้านหลังอีกนิดนึงครับด้านหลังนะครับมีแอร์ นะครับมีแอร์หลังอยู่สองจุดนะครับอันนี้คือเบาะหนังนะเป็นสีเบจนะครับเบาะสภาพเบาะไม่ต้องพูดถึงนะสภาพเบาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up นะครับใช้งานต่อได้เลยไม่ต้องไปเก็บงานต่อแล้วแล้วก็สำคัญครับสวยๆตรงนี้เลย ที่แผงประตูครับ อู่ซูมแผงประตูหนึ่งแผงประตูนะครับก็มีลายไม้นะ สวยนะครับแผงประตูยังดูใหม่นะครับแผงประตู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยรถคันนี้สวยนะครับไม่มีเข้าในแน่นอนนะ สวยจริงๆครับ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับภายในสะอาดนะครับมีแอร์หลังด้วยที่สำคัญที่สำคัญคือเครื่องรถคันนี้นะเครื่องยังเงียบนะครับอัตราเร่งดีด้วยนะครับราคาสุดพิเศษ ขอพูดก่อนราคาอย่าเพิ่งไปไหนนะราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทประวัติดีฟรีดาวนะครับประวัติดีฟรีดาวผ่อนเจ็ดสิบสองงวดนะครับตกเดือนละหมื่นเอง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าผ่อนแปดสิบสี่งวดนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะยังไม่ถึงหมื่นรถสวยปีสิบสองนะครับตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปีสิบสองคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้คือสภาพรอบคันนะครับของรถคันนี้นะสวยเลยแล้วกระจกรถคันนี้อ่ะน้องอู๋มาซูมนิดนึง รถคันนี้นะครับกระจกเดิมจากโรงงานนะครับชัวร์ๆนะทุกบานนะครับเป็นกระจกจากเดิมจากโรงงานกระจกหน้าเนี่ยหลายๆคันก็จะเปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนเพราะว่าในเรื่องของอะไรน้องอูอาจจะเป็นในเรื่องของเศษ
สะเก็ดหิน
สะเก็ดหินหรือรอยขูดขีดอะไรอย่างนี้นะครับรถคันนี้กระจกเดิมจากโรงงานนะครับรถแปดปีแล้วนะไม่มี การเปลี่ยนกระจกมาแสดงถึงรถคันนี้มีความความสมบูรณ์แน่นอนไม่พลิกไม่คว่ำมาแน่นะครับรถคันนี้สวยครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจนะครับติดต่อได้ที่รถดีอยากขายนะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ผมโตและน้องอูนะครับยินดีนะครับที่จะ ตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับรถทุกคันนะครับที่อยู่ใน YouTube หรืออยู่ในเพจของรถดีอยากขายก็ตามนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราดูสภาพหน้าห้องเครื่องรถคันนี้กันนิดนึงครับว่าสภาพหน้าห้องเครื่องของรถคันนี้เป็นอย่างไรอ่ะไปดูครับผม โอเคครับเรามาดูสภาพนะครับหน้าเครื่องนิดหนึ่งนะสภาพรถคันนี้นะครับสภาพเครื่องยนต์นะยังไม่โทรมนะครับยังอยู่ในสภาพที่สตาร์ทนะครับเดินเรียบได้ตามปกตินะครับแล้วอัตราเร่งก็ยังลื่นอยู่นะอ่าเดี๋ยวผมให้ข้อมูลรถคันนี้นึงนะครับรถคันนี้นะครับความจุนะครับกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ สองพัน ซีซีนะครับรถคันนี้สี่สูบนะ แรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแรงม้าแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะรถคันนี้เป็นตัวเบนซินนะครับแล้วก็เป็นตัว สามารถใช้ Lpg ได้นะครับรถคันนี้สวยราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ น้องอู่ซูมไปใกล้รถคันนี้เป็น เป็นรถยนต์นั่งนะครับห้าที่นั่งแล้วก็ตัวโช้คครับ โช้คนี่เป็นตัวค้ำนะเป็นไม้เป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับเป็นโช้คค้ำไม่ไม่ไม่มีไม้ค้ำนะครับ ค่อนข้างดูทันสมัยนะครับคันนี้อ่ะเรามาดู โครงสร้างที่เป็นตัวถังหน้ารถกันนิดนึงครับอ่ะดูฝากระโปรงนิดนึงครับฝากระโปรงเป็นแบบไหนครับ อ่าดูน็อตครับหัวน็อตรถคันนี้ไม่แตกนะหัวน็อตเดิมนะอ่าไล่มาที่เบ้าโช้คครับน้องอู่ ซอกใน น็อตยังเดิมนะครับรถคันนี้ อ่าเบ้าโช้คหัวโช้คเดิมนะครับกระลงกระโหลกนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะอ่าค่อยๆไล่มาครับ รถคันนี้หน้าคานเดิมนะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับโอนได้ตามกฎหมายนะครับซื้อสดก็ได้ซื้อไฟแนนซ์เราก็จัดให้นะครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับอ่าน้องอูมาดูนิดนึงครับอ่าไปดูหัวโช้คอีกด้านหนึ่งครับ เห็นไหมครับรอยรอยแต้มสีจากโรงงานยังคงอยู่นะอ่ะไปดูที่ส่วนของฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงด้านขวานิดนึงน็อตฝากระโปรงด้านขวารถคันนี้นะครับ น็อตยังสีเดิมนะครับไม่แตกนะครับอ่า ภายในฝากระโปรงมีแผ่นรองกันความร้อนนะครับชัดเจนนะ แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือตรงสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ อันนี้คือคิ้วที่อยู่ในส่วนของกระจังหน้านะ ในส่วนของด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างที่เป็นฝากระโปรงแล้วก็แก้มรถคันนี้ไม่เคยไม่เคยชนหนักมานะครับสวยครับคันนี้นะครับอันนี้คือ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อ่ะเดี๋ยว นะครับ สวยครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารของรถคันนี้กันว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับผม โอเคครับ เรามาดูสภาพภายในของ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี ตัวนี้นะ เป็นปี สองพันสิบสอง อ่ะ มาดูเลขไมล์กันนิดนึงครับ ซูมใกล้ๆเลขไมล์ไม่มีเขี่ยนะครับ เราบอกเลยว่าซื้อกับทางรถดีอยากขายของเราผู้ประกอบการที่เรา มารีวิวให้นะ หรือเรามา ดูแลให้เนี่ย บอกเลยว่าเรื่องไมล์ไม่เคยเขี่ยแน่นอนนะครับ รถคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ กิโลนะ ไมล์แท้นะครับ แล้วก็รถคันนี้เป็น สอง ระบบนะครับ เป็นระบบเบนซินกับระบบแก๊ส Lpg นะครับ เลือกเอาเนาะอ่าในส่วนของ อ่ามาตรวัดหรือหน้าปัดนะครับ เรืองแสงนะ สวยนะครับผม รถหน้าปัดรุ่นของ Camry รุ่นนี้หน้าปัดค่อนข้างสวยนะครับ จริงๆสวยทุกรุ่นนะ แต่รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอนเปิดตัวมาแล้วผมรู้สึกว่า เออ มันออกมาออกแบบมาได้ดีนะครับ ก็ ก็ ก็ถือว่าใครที่เป็นผู้ขับเนี่ยก็เห็นได้ค่อนข้างสะดวกเต็มตานะ เอามาดูส่วนของอื่นบ้างครับ ดูส่วนของคอนโซลครับ คอนโซลด้านเป็นด้านบนเป็นคอนโซล อ่า ตรงนี้เป็นหนังนะ ส่วนข้างหลังเป็นพลาสติกนะ ตรงนี้จะเป็นหนัง เอ่อ ก็เป็นลักษณะ หนังนะครับ แล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายดำนะครับ ดูหรูหรา ที่จะให้ดูหรูหรากว่านี้หน่อยนะครับ ด้านล่างลงมาเนี่ย ตรงหน้าคอนโซลจะเป็น เป็นลายไม้นะ เป็นลายไม้เข้มนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เป็น เป็นหนังนะ หุ้มหนังมา นี่ก็เป็นเก๊ะนะ ไว้เก็บของนะครับ ส่วนของ แผงประตูนะครับ อ่ะ ดูแผงประตูนิดนึง รถคันนี้กระจกไฟฟ้าสี่ด้านนะครับ แผงประตูรถคันนี้ก็คุมโทนด้วยสีเบจนะครับ บริเวณที่เป็นที่ อ่า ปุ่มในส่วนของอะไรนะ ส่วนของกระจกไฟฟ้านะครับ ตรงนั้นจะเป็นลายไม้นะ สวยงามนะครับ อ่ะ เรามาดูตรงกลางนิดนึงครับ ตรงกลางรถคันนี้นะครับ แอร์ เป็นแอร์สี่จุดนะครับ สี่ช่องนะ ขนาดใหญ่นะครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นวิทยุ วิทยุใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ฟังว่าใช้งานได้ไหม อุปกรณ์ครบนะครับ คันนี้ใช้งานได้ทุก ทุก ทุกตัวเลยนะ ไม่ใช่ว่าครบแล้วเราต้องกลับไปแก้ไขใช้งานทุกตัว ตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่ แอร์เย็นนะครับ ฉ่ำด้วยนะครับ เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ตอนนี้รอบเดินเบาของ ของรถไม่มีปัญหานะครับ ยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่นะ วิ่งมารถมาวิ่งมารถ แปด ปีวิ่งมาประมาณแสนสามเก้าเนี่ย ผมถือว่า ตกปีหนึ่งยังไม่ถึง สองหมื่น โลเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างวิ่งน้อยนะครับ อ่ะ อุปกรณ์ด้านอื่นบนฝ้านะครับ บนเพดานรถนะครับ ในส่วนของ ไฟอ่านหนังสือใช้งานได้นะครับ อ่า แล้วตรงนี้ กระจกนะครับ อ่า ตรงนี้มีกระจกเห็นไหมครับ น้องอู๋ลองซูมนิดนึงนะครับ กระจกแต่งหน้านะครับ มีไฟนะครับ สองจุดนี้นะ บน บนเพดานนะครับ บนฝ้าเนี่ยก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ รถสะอาดนะครับ คันนี้ อ่า เข้ามาแล้วไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นอับ เปิดแอร์แล้วไม่มีกลิ่นเหม็น กลิ่นอับ กลิ่นฉุนอะไรนะครับ สภาพเบาะรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวบอกกันว่าสภาพเบาะบอกเลยเลยว่า รถ แปด ปีสภาพเบาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้งานต่อสบายสบายนะครับ เบาะคู่หน้าครับเป็นเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ ทั้งสอง สอง สองด้านคือผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะครับ ส่วนความอลังการความหรูหราอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ส่วนบริเวณที่เป็นส่วนเกียร์นะ น้องอู่ซูมนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นหัวเกียร์นะ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แต่งด้วยลายไม้นะ แล้วก็มีหนังนะครับ หุ้มอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ดูค่อนข้างหรูนะครับ เป็นเป็นลายไม้สีเข้มนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ ที่พักแขนของ Camry นะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องของความใหญ่อยู่แล้ว นะครับ ที่พักแขนวัสดุนะครับ วัสดุที่ที่คุมอยู่เป็นวัสดุประเภทหนังนะครับ เดินได้นะ แล้วก็ แล้วก็เนี่ยดูช่อง ขนาดใหญ่ ใครเคยใช้ Camry มาหรืออย่างผมอย่างนี้ก็จะรู้ว่า Camry เป็นจะมีพนักวางแขนค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ ส่วนเบาะด้านหลังที่ตากล้องเรานั่งอยู่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สภาพเบาะบอกแล้วว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือซื้อไปคันนี้เติมน้ำมันนะครับ หรือใครจะเติมแก๊สก็สามารถเติมได้นะครับ กระจกรถคันนี้ทุกบานนะครับ เป็นกระจก ที่ไม่เคยเปลี่ยนมาเป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะครับอ่าน้องอูมาดูกระจกมองข้างก่อน ปรับไฟฟ้านะใช้งานได้ไหมตอนนี้มันหุบอยู่นะ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ เปิด แล้วก็ปิดนะ อุปกรณ์ทุกชิ้นใช้งานได้นะครับ รถคันนี้สะอาดสะอ้านนะ สวยงาม พวงมาลัยนะครับ มีส่วนของสามารถควบคุมนะครับในเรื่องของ การใช้งานวิทยุในฝั่งซ้ายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงหรือเปลี่ยนช่องหรือเปลี่ยนโหมด หรือการใช้ แผ่นดงแผ่นดิสอะไรพวกนี้ใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็น control อยู่ด้านซ้ายนะ ทุกอย่างใช้งานปกติครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างปกติด้านหลังทุกอย่างสวย รถคันนี้ภายในสวยภายนอกสวย ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องเดินเรียบนะครับ แล้วก็ ภายใต้หรือข้างล่างตัวถังหรือข้างล่างเครื่องหรือข้างล่างเกียร์เนี่ยไม่มีคราบน้ำมันเกียร์ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับ รถ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง ผมโตและน้องอู่นะครับ รถดีอยากขายพร้อมนะครับ ยินดีนะครับ ให้ให้มา test รถได้มาดูรถได้นะครับ ราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ กด subscribe ที่ YouTube เราหรือใครดู Facebook อยู่ให้กดติดตามแบบรัวๆเลย เราจะมี คลิปวิดีโอที่แบบดูแบบสดๆ ไม่ใช่รูปแห้งๆนะครับ เราจะมีอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ วันนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ